สวัสดีครับอยู่ในช่วงตอบคอมเมนต์นะ คอมเมนต์นี้ก็ถามว่า ทูตขวาเม้งก่ามีวิชาอะไรโดดเด่นไหมครับ ทำไมถึงเก่งจังสามารถรับมือมารขาวหนึ่งในสองทูต สองภูตเร้นลับ ได้ตอนดูเวอร์ชันปี 2003 ทูตขวาเนี่ยในเรื่องก็ไม่ได้มีพูดถึงว่ามีวิชาใดวิชาหนึ่งเป็นวิชาหลักนะ แต่สิ่งที่พูดบ่อยๆมากๆในเรื่องเนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่รอบรู้วิชาทุกค่ายสำนักแล้วก็เรียนรู้วิชาทั้งฝั่งธรรมะและฝั่งอธรรมน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่รู้จักวิชาต่างๆเยอะที่สุดแล้วมั้งไม่แน่ใจว่าเทียบกับเตียซัมฮงใครรู้เยอะกว่าแต่ถ้าเอาจากคำอธิบายในเรื่องเนี่ยก็เรียกว่าดูรู้เยอะกว่าตัวละครอื่นๆซึ่งนอกจากทูตขวาแล้วจริงๆแล้วตัวละครอื่นๆหลายตัวในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าต้องมีวิชาหลักนะคือพวกนี้มันเหมือนกับว่ามีความเข้าใจในวิชาค่อนข้างเยอะอย่างเรื่องอาวุธเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องใช้อาวุธอะไรจำได้ว่ามีคำหนึ่งเขาบอกประมาณว่ารู้ลึกซึ้งหนึ่งอย่างก็เรียกว่าแตกฉานทุกอย่างประมาณว่าถ้าสมมุติคุณเก่งกระบี่แบบมากๆมากสุดๆคุณก็จะสามารถใช้ดาบได้ใช้แส้ได้ใช้อะไรทุกอย่างได้ซึ่งทูตขวาก็จะประมาณนี้แหละคือไม่ได้ยึดติดกับตัววิชาอีกต่อไปไม่ได้เก่งเพราะวิชาแต่เก่งเพราะว่าตัวเขาเลือกวิชาอะไรมาใช้ก็ได้ คำถามต่อมาเขาบอกว่าเรื่องกระบี่เย้ยที่ฟงชินหยางสอนก้าวกระบี่ให้กับเลฮูชงด้วยตัวเองแต่ไม่ได้ให้คัมภีร์ไว้ เพราะกลัวว่าจะมีชะตากรรมเหมือนกับคัมภีร์กระบี่ปราบมารที่ชาวยุทธฆ่ากันเพื่อแย่งมาครอบครองหรือเปล่าครับ ในเรื่องไม่ได้ระบุไว้แบบนั้นจริงๆในเรื่องไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่ามันมีคัมภีร์นะแต่ผมตีความเอาเอง ว่ามันน่าจะมีคัมภีร์เปล่าเพราะว่ามันมีการพูดถึงตัวอักษรว่ามีกี่คำอะไรประมาณเนี้ย ก็จริงๆแล้วอาจจะมีคัมภีร์แต่ส่วนว่าทำไมไม่ได้ให้คัมภีร์หรือไม่เขียนคัมภีร์ไปให้อันนี้ในเรื่องก็ไม่ได้บอกอะไรก็ขึ้นอยู่กับการตีความก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอาจจะกลัวว่าถ้ามันมีคัมภีร์แล้วมันก็จะกระจายไปทั่วหรือไม่ก็แย่งกันไปทั่วอะไรแบบนี้ต่อไปก็ถามว่าถ้าวิชาฝ่ามือภูตเร้นลับไปอยู่ในมังกรหยก2ภาคแรกอยากถามแอดว่ามีวิชาไหนสามารถต่อกรได้บ้างและสมมุติตัวละครในมังกรหยก2ภาคแรกโดนฝ่ามือภูตเร้นลับทำร้ายจะมีวิชาไหนหรือว่าจอมยุทธคนไหนสามารถรักษาได้บ้างในความคิดแอดครับวิเคราะห์ยากเพราะว่ามันไม่ได้มาเจอกันไง คือในนิยายกิมยงจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการที่แบบวิชามาแก้ทางการอะไรพวกนี้มากมากนัก มันจะเป็นในเรื่องความเก่งของคนซะมากกว่าซึ่งคือถ้าถามว่า2ผู้เล่นลับถ้าไปสู้กับพวกตัวเก่งๆในมังกรหยก2ภาคแรกเนี่ยจะสู้ได้ไหมแน่นอนว่าผมว่าสู้ไม่ได้คือวิชาเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เพราะว่าอย่างที่เคยทำคลิปบอกไปว่าไอ้ฝ่ามือภูตเร้นลับเนี่ย จุดสำคัญอย่างหนึ่งของมันก็คือถ้าศัตรูมีกำลังภายในมากกว่าและดันใช้วิชานี้ไปนะวิชามันจะเข้าตัวเพราะฉะนั้นตอนที่เขาไปเจอกับยูเนยจิวเนี่ยตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งกำลังภายในมากแค่ไหนก็เลยไม่กล้าลงมือเต็มที่ดังนั้นยูเนยจิวโดนวิชานี้เข้าไปก็เลยยังรักษาตัวเองได้เพราะว่าอีกฝั่งก็ไม่เต็มที่อ่ะซึ่งพวกอึ้งเอซืออิดเตงเอี้ยก้วยกุ้ยเจ๋งอะไรพวกนี้กำลังภายในน่าจะเยอะกว่าไอ้สองผู้เร้นลับอยู่แล้วดังนั้นถ้าสู้กันแปลว่าไอ้พวกนี้ใช้วิชานี้ไม่ได้เลยหรือต่อให้ใช้ได้นะสมมุติไปสู้กับตัวรองลงมาเนี่ยแล้วถ้าอีกฝั่งเขารู้ว่าไอ้ฝ่ามือนี้มันน่ากลัวเขาก็แค่หลบมันก็แค่นั้นเองคือจริงๆอย่าว่าแต่ฝ่ามือภูตเร้นลับเลยฝ่ามือใดก็ตามอ่ะถ้ามันโดนไปมันก็หนักทั้งนั้นแหละสมมติเปลี่ยนจากฝ่ามือภูตเร้นลับเป็นฝ่ามือพิชิตมังกร ก็คงไม่มีใครยอมจะโดนง่ายๆหรอกโดนไปมันก็ตายเหมือนกันส่วนที่ถามว่าถ้าสมมุติโดนไปแล้วล่ะสมมติมีใครสักคนโดนฝ่ามือนี้เข้าไปจะมีวิชาไหนหรือว่าจอมยุทธคนไหนสามารถรักษาได้บ้าง อันนี้ไม่แน่ใจว่าดัชนีเอกสุริยันจะพอรักษาได้หรือเปล่า เพราะว่ามันก็เป็นสายร้อนใช่ไหม แต่ถ้าความเห็นผมเนี่ยคิดว่าน่าจะรักษาไม่ได้มั้ง เพราะในดาบมังกรหยกเขาก็จะพูดเหมือนประมาณว่าต้องใช้ก้าวเอียนเนี่ยแหละเพื่อที่จะรักษามันได้ซึ่งการที่รักษาไม่ได้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียของวิชานะบางคนอาจจะบอกว่าก็เป็นข้อดีแต่ถ้าแบบโดนไปแล้วรักษาไม่ได้ก็แปลว่าวิชามันน่ากลัวแต่ผมมองว่าถ้าจะเอาแบบให้รักษาไม่ได้หรือให้ตายแบบนั้นอ่ะไอ้ฝ่ามืออื่นมันก็ทำแบบนั้นได้ฝ่ามือเหล็กโดนเข้าไปก็ตายเหมือนกันถ้าจะใช้เป็นฝ่ามือพิษเนี่ยมันควรจะต้องเป็นพิษที่สามารถแก้ได้มันถึงจะเอาไปต่อรองกับคนอื่นได้ ต่อไปเขาบอกว่าอยากถามความแตกต่างระหว่างกำลังภายนอกกับกำลังภายในครับมันต่างกันยังไง ถ้ากำลังภายนอกปกติแต่กำลังภายในเยอะไปสู้กับคนที่กำลังภายนอกเยอะแต่กำลังภายในปกติสู้กันแบบตรงๆไม่มีอุบายหรือกฎใครจะชนะครับผมคิดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ที่ว่าเยอะเนี่ยมันเยอะแค่ไหนมันอาจจะไม่ได้วัดด้วยหน่วยวัดเดียวกันนะแต่ในเมื่อมันเป็นนิยายกำลังภายในเนี่ยเท่าที่อ่านมาผมรู้สึกว่ากำลังภายในเนี่ยมันสามารถที่จะสูงได้เรื่อยๆสูงไม่ค่อยจำกัดและสิ่งที่ทำได้จากกำลังภายในเนี่ยมันจะดูโอเวอร์มากๆผมคิดว่าผู้แต่งเขาน่าจะให้เครดิตทางกำลังภายในมากกว่าแต่ถ้าเทียบโดยใช้ประสิทธิภาพเป็นตัวเทียบมันก็คงจะต้องออกมาเสมอนะคือถ้ายกตัวอย่างเกมอย่างเงี้ยอาจจะบอกได้ว่าถ้าคนนึงมีพลังโจมตีกายภาพแค่10หน่วยแต่โจมตีเวท 1,000 หน่วยกับอีกคนนึงโจมตีเวท10หน่วยแต่ว่ากายภาพ 1,000 หน่วยทั้งคู่ต่างไม่มีพลังป้องกันเลยถามว่าตีกันใครจะชนะผมว่าก็คงเสมอแหละ ทีนี้ถามว่าแล้วมันคืออะไรล่ะไอ้กำลังภายนอกกับกำลังภายในเนี่ย ก่อนอื่นต้องเข้าใจกันก่อนว่า มันเป็นเรื่องสมมุตินะ ถึงผมจะเคยเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยมันมีจริงนะพี่ไอ้กำลังภายในเนี่ยผมเคยฝึกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมมั่นใจว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเคยเรียนรู้หรือเคยฝึกเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แบบในนิยายแน่ๆ เพราะในโลกความจริงเนี่ยคงจะไม่มีใครแบบกระโดดทีเดียวขึ้นไปบนยอดไม้ได้ หรือว่าใช้ดัชนียิงพลังมาได้ ดังนั้นกำลังภายในในนิยายเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติ หลักการมันก็เลยจะแล้วแต่ผู้แต่งว่าผู้แต่งคนนั้นๆเขาจะแต่งมายังไง ในส่วนของนิยายกิมยงกำลังภายนอกเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ง่าย มันก็คือกำลังของร่างกายนั่นแหละ แต่ว่ามันจะโอเวอร์กว่าของจริง มันอาจจะแบบเตะวัวตายได้ อาจจะแบบมีกรงเล็บที่แบบฝึกมาจนแข็งเหมือนเหล็ก อะไรก็ว่าไปอะนะ ส่วนกำลังภายในมันก็คือลมปราณที่มันหมุนเวียน สิ่งที่สำคัญเลยก็คือผมมองว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกัน คือคนที่มีกำลังภายนอกเยอะ หรือว่ากำลังภายในเยอะก็ตามเนี่ย มันก็จะส่งผลถึงอีกด้านหนึ่งด้วย อย่างอาชีกงเนี่ยเขาเป็นสุดยอดกำลังภายนอกใช่ไหมแต่ว่าเขาก็มีกำลังภายในสูงมาก หรือพวกวิชาต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผสมผสานนะ เวลาที่เราเห็นพวกวิชากระบี่วิชากระบวนท่าเนี่ย จริงๆเวลามันใช้แต่ละกระบวนท่าเนี่ยมันก็ต้องเดินพลังไปด้วย ให้มันสอดคล้องกับท่าที่ใช้ ก็แปลว่ามันใช้ไปพร้อมๆกัน ที่ชัดๆเลยก็คือมันมีตอนหนึ่งในเรื่องดาบมังกรหยก ที่ทูตขวานะกำลังจะสอนวิชาให้เตี่ยเมี่ยง แต่ว่ามันมีกระบวนท่าหนึ่งซึ่งเป็นวิชากำลังภายนอก แต่เตี่ยเมี่ยงเนี่ยฝึกไม่ได้ เพราะว่ากำลังภายในไม่พอ จะเห็นว่าถ้ากำลังภายในน้อย ก็อาจจะฝึกวิชากำลังภายนอกบางท่าไม่ได้ ทีนี้ถามว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงถ้าเอาแบบคิดเร็วๆนะ ผมคิดได้อย่างหนึ่งก็คือกำลังภายนอกเนี่ยผมคิดว่ามันมีข้อจำกัดทางร่างกายนะ แต่ว่ากำลังภายในเนี่ยมันน่าจะไปได้เรื่อยๆ แล้วมันก็สามารถนำไปสู่อะไรที่มันแบบโอเวอร์มากๆได้ อย่างเช่นยิงพลังฝ่าอากาศ หรือว่าไม่แก่หรือว่าสามารถกลับมาเป็นเด็กได้อย่างแปดเทพอะไรแบบนี้ มันจะโอเวอร์มากกว่าสิ่งที่กำลังภายนอกทำได้นะ อีกข้อต่างหนึ่งก็คือกำลังภายนอกเนี่ยเวลาแก่ตัวไปมันก็จะร่วงโรย แต่ว่ากำลังภายในเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นกำลังภายในมีแต่จะเยอะขึ้น แต่ก็แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วมันก็เกี่ยวโยงกันแบบแยกจะไม่ค่อยได้ คือถ้าร่างกายคุณพิการหรือว่าแก่มากจนยกมือแทบไม่ขึ้น ต่อให้มีกำลังภายในมหาศาลมันก็จะใช้ออกได้ไม่สะดวก อย่างอูหยาจื่อในแปดเทพอย่างเงี้ย แน่นอนเขาต้องมีกำลังภายในเยอะอยู่แล้ว แต่พอเขาพิการเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ อันนี้ก็คร่าวๆนะเกี่ยวกับกำลังภายในกำลังภายนอกต้องบอกก่อนว่าเป็นคำอธิบายของตัวผมเอง เป็นการวิเคราะห์ของตัวผมเองนะ ในนิยายไม่ได้มีมาบรรยายอะไรแบบนี้ ดังนั้นมันเป็นเรื่องของความคิดเห็นนะ คนอื่นอาจจะเห็นต่างออกไปก็สามารถเห็นได้ คอมเมนต์นี้บอกว่าคนมันจะรักอยู่เฉยๆก็รักไม่แปลกที่เอี้ยคังจะถูกรัก แล้วก็ผมว่าคัมภีร์เก้าอิมฉบับเต็มอยู่ที่อึ้งเอียซือแต่ที่อยู่ในกระบี่อิงฟ้ามันเป็นฉบับของก๊วยเจ๋งที่จำมาส่วนหนึ่ง ผมวิเคราะห์แบบนี้ถูกไหมครับ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะคืออึ้งเอียซือไม่ได้มีฉบับเต็มคือต่อให้มีฉบับเต็มก็จะยังต้องขาดส่วนที่เป็นภาษาสันสกฤตแต่ว่าก๊วยเจ๋งนี่แหละคือตัวที่แบบได้ฉบับเต็มที่สุดแล้วก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงอะนะเพราะว่าก็ไปได้ในส่วนที่มีคนแปลให้อะส่วนที่อยู่ในกระบี่อิงฟ้า อันมันเป็นแผนที่นะไปที่เกาะดอกท้อคัมภีร์อยู่ที่นั่นแต่ถ้าเจาะลงไปว่ามันคือคัมภีร์ฉบับเต็มหรือเปล่าจริงๆแล้วในนิยายเขาใช้คำว่าแก่นแท้ของเก้าอิมดังนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ฉบับเต็มก็ได้แต่เป็นฉบับที่เน้นแก่นแท้ ตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตอนกิมยงแต่งตอนแรกเนี่ยมันแต่งให้ตัวคัมภีร์อยู่ในดาบกระบี่ก็เลยใช้คำว่าแก่นแท้ประมาณว่าย่อลงไปอะนะไม่งั้นมันจะยัดมันลงไปในดาบกระบี่ไม่ได้แต่ตอนหลังพอเปลี่ยนเป็นให้ไปอยู่ที่เกาะดอกท้อแทนไอ้ปัญหาตรงนี้ก็หมดไปก็อาจจะเป็นฉบับเต็มก็ได้ คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าผมสงสัยมากๆเรื่องนี้แอดมินช่วยทีครับ 1. คัมภีร์เก้าอิมที่5จอมยุทธแย่งกันที่เขาหัวซานใครเป็นเจ้าภาพเอามาให้แย่งชิง คืออย่างดาบข้ามมังกรที่แย่งชิงกันคือยังเข้าใจว่าตามค่าการเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆแต่คัมภีร์เก้าอิมเหมือนจัดเป็นฟุตบอลโลกเลยครับมีเจ้าภาพจัดรางวัลเป็นเก้าอิมให้คนมาประลองแย่งกันเพราะก่อนหน้านั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของ เพราะตามนิยาย5จอมยุทธนี้ไม่มีใครเคยได้ครอบครองมาก่อน เลยอยากจะถามว่าใครเป็นเจ้าภาพให้5จอมยุทธนัดกันประลองเพื่อแย่งชิงคัมภีร์ 2. ถ้าไม่มีใครเป็นเจ้าภาพคนที่เจอเก้าอิมสมมุติเป็น1ใน5จอมยุทธหรือว่าไม่เป็น1ใน5จอมยุทธก็ได้ทำไมไม่เอาไปฝึกเองเอามาให้เป็นรางวัลของผู้ชนะการประลองทำไม หรือถ้าอยากเป็นอันดับหนึ่งในแผ่นดินก็ฝึกให้เสร็จก่อนค่อยนัดต่อสู้ก็ได้นี่ครับ ประเด็นนี้ จริงแล้วในนิยายไม่ได้แบบบรรยายละเอียดยิบอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาก็พูดถึงว่า คัมภีร์เก้าอิมเนี่ยเดิมทีมันซ่อนอยู่แต่ใครไม่รู้ไปเจอมาแล้วมันก็ถูกแย่งชิงก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ ทีนี้แน่นอนว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันแหละว่าถ้าฉันได้มาก็ต้องเอาไปซ่อนนะเอาไปแอบใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงเนี่ยแอบยังไงมันก็สู้ความกระหายของผู้คนที่จะแย่งชิงไม่ได้หรอกยกเว้นว่าจะหนีไปอยู่เกาะเหมือนกับเจียซุ่นที่แบบโอ้โหต้องหนีไปไกลแสนไกลอ่ะถ้าไม่ได้หนีไปขนาดนั้นมันก็ยากที่จะรอดพ้นเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะฝึกกันแค่ไม่กี่วันเสร็จมันจะต้องถือครองอยู่นานมากๆทีนี้มันก็แย่งชิงกันไปมา เรื่องราวมันก็ลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเรียกว่ามีคนตายกันไปเป็นร้อยแล้วคือต่างฝ่ายมันก็จะอ้างสิทธิ์ใช่ไหมแล้วก็หาความชอบธรรมในการจะเป็นเจ้าของ ดังนั้นมันก็มีฝักมีฝ่ายจนกระทั่งแม้แต่ประมุขกอดดอกท้อก็ยื่นมือเข้ามาด้วยแม้แต่พระกยาจกประมุขพระกยาจกก็ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องราวก็เรียกว่าเป็นการตีกันระหว่างสำนักไปด้วยอะไรพวกนี้มันก็วุ่นวายแทบจะเป็นสงครามในนิยายไม่ได้บอกว่าณเวลานั้นตัวคัมภีร์อยู่ที่สำนักไหนหรือว่าอยู่ที่ใครแต่ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ใครก็ตามมันก็จะถูกสำนักอื่นๆเนี่ยอ้างสิทธิ์แล้วก็มาต่อสู้สงครามกันก็เลยต้องมีการตกลงว่าเอางี้มันต้องมีข้อตกลงให้ได้เป็นข้อสรุปก็คือจะเอาคนที่เก่งๆอ่ะเก่งเป็นเบอร์ต้นๆเอามาสู้กันแล้วหาคนที่เก่งที่สุดคนนั้นก็จะได้ไปโดยชอบธรรมก็เลยเกิดการชุมนุมวิจารณ์กระบี่ขึ้น และเฮงเต็งเอียงก็ชนะนะก็คือทำให้ทุกคนยอมรับในพลังฝีมือแบบนี้มันก็จะเป็นการหยุดสงครามได้ ถามว่ามันหยุดได้ 100% หรือเปล่าจริงๆแล้วก็อาจจะไม่หรอกเพราะว่าความโลภของมนุษย์เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเพียงแต่ว่ามันก็จะยากแล้วไงเพราะว่าใครจะมาแย่งชิงเนี่ยมันก็จะขาดความชอบธรรมเพราะว่ามันตกลงกันแล้วเหมือนเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อย่างที่สองเลยก็คือ ไอ้คนที่ได้ไปมันคือคนที่เก่งที่สุดในยุทธภพถ้าจะไปแย่งเนี่ยมันก็ต้องสำนึกตัวว่าจะสู้ได้หรือเปล่าดังนั้นปริมาณของคนที่จะหน้าด้านมาแย่งเนี่ยมันก็จะน้อยลงแต่ถามว่ามีไหมก็มีง่ายๆเลยก็คือเอาเอียงฮงเนี่ยก็มีความพยายามอยู่หรือแม้แต่อึ้งเอซือก็ยังไปหลอกเอาจากจิวแปะทงแต่อย่างน้อยมันก็ลดการแย่งชิงลดความสูญเสียลดการก่อสงครามได้แต่นี่ก็คือสิ่งที่เฮงเต็งเอียงตั้งใจนะคือเขาไม่ได้อยากจะได้เพื่อจะไปฝึก เขาอยากได้เพื่อที่จะหยุดความวุ่นวายในยุทธภพ เอาล่ะคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วก็เหมือนเดิมนะถ้ามีอะไรที่แบบผิดพลาดก็สามารถแจ้งได้นะคลิปตอบคอมเมนต์จะเป็นอะไรที่แบบบางทีผมก็จะไม่ได้ไปเปิดเช็คดูแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันต้องแก้ไขเนี่ยผมจะคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้นะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ